สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับจากช่อง pondday and Nonny นะครับทุกคนดูเป็นการเป็นงานมากวันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้เราจะมาทำอะไร
เดี๋ยวก่อนบอกช่วงใหม่ช่วงนี้คือช่วงอะไร
ก็คือช่วงนี้จะมาทำ
กับข้าว
ตี
ที่เราสองคนนะฮะมาใช้วันหยุดของพี่อานนท์นะฮะในการทำกับข้าวต่างๆอ่ะเดี๋ยวให้พี่อานนท์นะฮะแนะนำว่าวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไร
วันนี้เรามีขนมจีนนะครับ ก็จะมาทำอ่าขนมจีนน้ำเงี้ยวอ่า เราจะมีแบบวัตถุดิบง่ายๆก็แล้วกันไม่มีอะไรก็คือแบบ
อันนี้อะไรเหมือนสมองเลย
อันนี้เป็นก้อนเลือด เลือดไก่
ก็เลือดไก่
แล้วก็วันนี้คือแบบวัตถุดิบสำคัญก็คือแบบนี่น้ำพริกนะทุกคน เป็นน้ำพริกแบบ
น้ำพริกน้ำเงี้ยว
น้ำพริกน้ำเงี้ยวนะครับ หอมเหมือนกันนะทุกคนเงี้ยวแล้วก็ไม่มีอะไรก็คือแบบ
โอ้
มีนี่เราแบบวัตถุดิบหลักก็คือแบบเราไม่เน้นขนมจีนแต่ว่าเราเน้นแบบ
เป็นเครื่อง
เครื่องนะครับก็ขาไก่แล้วก็เนื้อหมูไอ้ตีนไก่ตีนไก่แล้วก็เนื้อหมูนี่
ครบเครื่อง ไม่ใช่ตีนไก่
แล้วก็จะมีกะปินะทุกคนแบบเราก็จะมาใส่กับผสมกับ
น้ำพริก
ไอ้น้ำพริกนิดนึงให้เป็นความเข้มข้นนะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรก็แค่นี้ชิวๆแล้ว
อ่าฮะ อันนี้คือผักของปอน
อ่าก็มีผักนิดนึง
อันนี้คือเป็นตัวเสริมเนาะเป็นดีเนาะ
ใช่แล้ว
มะเขือเทศนะมีมะเขือเทศ ผักชี
ใช่
แพงนะ
ก็คือช่วงนี้ผักชีแพงนะ
ผักชี
ก็คือแบบมีอะไรก็เอามาทำนะทุกคนก็ไม่มีอะไรเราก็จะหั่นแบบ คือแบบหั่นเป็นลูกเต๋าอะทุกคน
อืมเป็นลูกเต๋าแบบนี้ใช่ไหม
เราไม่เน้นความสวยงามนะทุกคน เพราะเราทำกินกันเอง
เน้นอะไร ทำกินกันเอง
ใช่
เน้นอร่อย
กิน ใช่จะเน้นความอร่อย
ที่จริงพูดภาษาเหนือก็ได้นะเธอ
เราจะมาเน้นเออเราจะมาเน้น
เออเราจะมาเน้นความอร่อยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ความอร่อยต้องเน้นอยู่แล้ว
เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วทุกคนนี่หั่นเสร็จแล้วนะครับหั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ใส่น้ำนิดนึง นี่หั่นเสร็จแล้วเราจะได้เป็นลูกเต๋าแบบนี้นะทุกคนแบบนี้นี่นี่
โอเคมีถ่ายไปด้วย โอเคทุกคนตอนนี้เราจะมาลงหม้อกันนะครับ อันจากไหนนี่เหรอ
อืม
อันนี้ล่ะ
เอาไว้ก่อน ใส่หมูอ่ะใส่หมูลงไป
อ่าฮะ
ใส่หมูแบบเราคั่วคั่วกับไอ้น้ำพริกก่อนเลยนะทุกคน
อุ้ยหอมมากยัง
ยังจ้ะน้ำใส่หม้อให้หน่อยนิดนึง
อุ้ยหอมเลยอ่ะแป๊บเดียวเอง
เหมือนทำทั้งหม้อแบบแจก คนทั้งตำบลเลย
อันนี้เป็นเนื้อหมู ผสมกับ อะไรนะกระดูกใช่ไหมเธอ
อือฮึ
แล้วก็เป็นน้ำพริกน้ำพริกน้ำเงี้ยว แล้วเอากะปิใส่ด้วยโอ้กะปิหอมมากอ่ะ อะไรคะ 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 อันนี้คือ
อันนี้คือวัตถุดิบหลักไงก็คือน้ำเงี้ยวก็ต้องมีแบบดอกเงี้ยวโอ้ยฉันปีนต้นงิ้ว
วัด คือดอก ไม่ใช่
นี่เราก็จะเทน้ำลงไปทุกคนแล้วก็เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับทุกคน
พอไหมน้ำอ่ะ
ไม่พอใส่
อ่ะ
เยอะ
หมดแล้วเนาะ กินสองคนหรือ
มีห่านสองคนนะทำหม้อแกงหม้อใหญ่มากทุกคน
เสร็จยัง
ยัง ยังสิ
อ่าตอนนี้นะฮะของเราเป็น รูปเป็นร่างขนมจีนมากขึ้น หอมก่อน หอมก่อนเร็วหรือ เป็นไง
อืม
แซ่บไหม
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่แบบว่า
แซ่บ
ให้เขาชิมก่อนแล้ว
แล้วก็จะใส่ผงปรุงรสไปนะ
ผงวิเศษ
ผงวิเศษ
อะไรคะ อืมตัวดื้อมันชอบมากวนตัวดื้อ มันเปื้อนเปื้อนเปื้อนอะไร
อ่ะอ๋อ นี่ละ ว่าเนี่ย เหมือนเส้นขนมไข่น้ำ น้ำพริกเนี่ยไม่นำ
อืมต้องทำเองเนาะ โอเคทุกคนในเมื่อเราทำอะไรไม่ได้นะฮะเดี๋ยวปอนจะมาหั่นมะเขือเทศแล้วก็ หั่นผักนี้นะฮะรอพี่อานนท์นะครับตอนนี้พี่อานนท์ยังปรุงอยู่ข้างหลังอยู่นะฮะยังไม่เสร็จนะครับทุกคน ไม่ใช่เขาหั่นครึ่งเดียวเราขนมจีนนะ แค่นี้เอง มะเขือเทศของเราภาคเหนือห้องว่ามะเขือส้มนะครับมานำเสนอ <coughs> แอปถั่วเน่า <laughs> บีบีแอปถั่วเน่าภาษากลางเรียกว่าอะไร แอปถั่วเน่านะทุกคนพอเนี่ยว่าจะเปิดนะทุกคนพอ พอจะเปิดนะสู่ขอฟอนี่แอปถั่วเน่า นี่มันเป็นจีอี้อ่ะเฮ้ยหัวจ้าก่อ นี่ล้ำเนอเนี่ย ข้าวต้มมัด นี่เป็นสาระคลิปนี้มีสาระนี่ข้าวต้มมัด นี่คือใส่ขนมจีน
ใช่
อืม พอแล้วพอแล้วเขาไม่กินกัน โอ้พริก อืมดีมากอ่ะ โอ้ โอ้น้ำลายแตกเลยอ่ะ ดูเลยครับเนี่ย จะใส่แบบนี้นะครับ นี่จ้า อุ้ยหนูหนู หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ นะครับทุกคนเป็นไงกันบ้างนะฮะถ้าทุกคนชอบเมนูนี้นะฮะปอนฝากทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะฮะทุกคนใครที่เคยกินขนมจีนน้ำเงี้ยวนะฮะแล้วรสชาติเป็นยังไงชอบไหมหรือว่าไม่ชอบนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะฮะหรือใครมีสูตรเด็ดนะที่คุณพ่อคุณแม่ทำหรือว่าที่ที่บ้านเป็นคนทำนะฮะก็สามารถแชร์สูตรได้นะครับในคอมเมนต์นะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวปอนกับพี่นนท์ขอตัวไป
อืม
กินก่อนนะครับ บ๊ายบายหอมอีกหอมอีกหอมอีก
อร่อยกว่าขนมเส้นกระเทยนี่แหละ
จริงเหรอ?